อ่ารีวิวนะครับผม ก็ ลูกค้าแจ้งมาว่ารถมันสตาร์ทยากเนาะตอนเครื่องร้อน อันนี้เครื่องเย็นนะครับผม เครื่องเย็นมันจะสตาร์ทง่ายนะ แต่เครื่องร้อนมันจะสตาร์ทยากนะครับผมเมื่อวาน เมื่อวานผมลื้อให้น้องวัดกำลังอัดแล้วนะครับผมกำลังอัดมันน้อยนะครับผม อ่าที่แรกปรับตั้งวาล์วไปก็ยังก็ยังก็ยังสตาร์ทยากอยู่นะผมบอกว่าเป็นที่กำลังอัดแล้วพี่เพราะว่ากำลังอัดลูกค้าน้อย ลูกค้าไปไล่เฮ็ดหัวฉีดไปไล่เฮ็ดอย่างว่าเบิดแล้วนะครับผม กำลังอัดที่น้องมันวัดเมื่อวานเนาะ อ่าสองร้อย สองร้อยอย่างเงี้ย สองร้อยสิบอย่างเงี้ย ก็อยู่ถามว่า ใส่ได้บ่ก็ได้นะครับผมแต่กำลังอัดพี่น้อยมากมันจะสตาร์ทยากนะครับแบบเนี้ยมันจะติดยากมันจะดูตอนเครื่องเย็นก่อนนะครับอันนี้ผมจะปิดระบายไอไว้ก่อนนะคือลูกค้ามองไม่เห็นภาพลูกค้าไม่ได้ปล่อยระบายไอเนาะมันจะจำลองการปิดไว้ก่อนนะครับผม อย่างเงี้ยมันจะเริ่มสตาร์ทยากแล้วถ้าเครื่องมันร้อนนะครับผม คือสังเกตยังไงเลยพวกตระกูล KD เนี่ย ออกระบายไอไม่เท่าไหร่หรอกให้อภัยแต่ถ้าออกเหล็กวัดค่อนข้างจะเยอะแล้วกำลังตกแล้วรถตู้มันวิ่งหลายแสนที่ดูดิ โอ้โหนะเนี่ย เต็มเลยพูด เขาจะดันขึ้นมาอย่างนี้เลยนะครับผมเนี่ยแล้วมีน้ำมันเครื่องแถมมาด้วยนะครับผมเนี่ยน้ำมันเครื่องจากกระสอบเต็มมืออย่างนี้เลย คือสันนิษฐานได้เลยแล้วกลิ่นเนี่ย เหม็นไหมเหม็นไหมแบบเนี้ยเครื่องหลวงนะครับผมบอกเลยดูดูไอเขาเนี่ย ไอเขาจะออกเป็นลูกเลยนะครับผม ไอมันออกได้แหละ มันออกได้สองแบบ ออกแบบธรรมดากับออกแบบไม่ธรรมดานะครับอันนี้เต็มมือผมเลยเนี่ยเริ่มประกอบขึ้นมาอย่างเงี้ย นะ หกแสนกิโลถือว่าคุ้มนะครับ หกแสนกิโลแล้ว ผมว่าที่แรกที่แรกผมว่าจะ ตั้งวาล์ว เอ้ยว่าจะเปิดฝาสูบดูกำลังอัดเปลี่ยนใจแล้วนะครับผมไม่รอดดูสภาพที่น้องกระเด็นขึ้นมานะครับผมที่มาดูที่ท่อไอเสียนะครับผมครับ